มนุษย์และอสูรถือได้ว่าเป็นสองขั้วตรงข้ามนะครับที่ห้ำหั่นกันมาอย่างยาวนานหลายร้อยปีจนกระทั่งในตอนนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้เดินทางมาถึงกับการต่อสู้ที่ชี้ชะตาระหว่างมวลมนุษยชาติและอสูรร้ายผู้กล้ำกลายชีวิตผู้บริสุทธิ์มานับไม่ถ้วนในที่สุดก็ได้มาถึงจุดตัดสินกันแล้วเพราะฉะนั้นก่อนที่ศึกสุดท้ายนั้นจะมาถึงพวกเราทีมของ Anidex เลยอยากจะพาเพื่อนๆไปเตรียมตัวให้พร้อมกับ10ข้อควรรู้ก่อนศึกสุดท้ายในเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันครับ เอาละครับในข้อแรกที่เราจะมาดูกันก็คือเหล่าเสาหลักขุมกำลังสำคัญนะครับของฝั่งนักล่าอสูรอย่างที่เรานั้นได้เห็นกันนะครับว่าการต่อสู้ต่างๆที่ผ่านมานั้นได้เกิดการปะทะขึ้นนะครับระหว่างเสาหลักและอสูรที่เก่งกาจกันอยู่หลายครั้งซึ่งผลลัพธ์ของการต่อสู้บางทีก็เกิดความเสียหายจนทำให้ผู้ที่แข็งแกร่งอย่างเสาหลักนั้นไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไปครับหรืออาจจะเสียชีวิตไปเลยก็มีนะนั่นเลยทำให้เหลือแต่เสาหลักเพียงบางคนเท่านั้นแหละครับที่ยังมีความหวังให้กับเหล่ามนุษยชาติได้ซึ่งตอนนี้เรามาแรปอัพดูกันก่อนดีกว่าครับว่ามีใครกันบ้างโดยขณะนี้นั่นเองครับตัวหลักๆก็จะเป็นโทมิโอกะกิยูเสาหลักวารีโคโจชิโนบุเสาหลักแมลงมิซึริคันโรจิเสาหลักความรักอิกุโระโอบาไนเสาหลักอสรพิษโทคิโทมุอิจิโร่เสาหลักสายหมอกอินาซึกาวะซาเนมิเสาหลักวายุและตัวของฮิเมจิมะเกียวเมเสาหลักหินผานะครับที่ตอนนี้นั้นก็ยังไม่ได้เห็นพลังของเขาสักทีนะครับแน่นอนว่าในศึกสุดท้ายนี้เหล่าเสาหลักเองนะครับก็จะได้ทำการรีดเร้นพลังทั้งหมดของพวกเขาเพื่อใช้ในการต่อกรกับอสูรสุดแกร่งที่รอคอยพวกเขาอยู่นั่นเองครับแล้วก็แน่นอนว่านั่นก็รวมไปถึงการกำราบเจ้าแห่งอสูรนะครับผู้ที่พวกเขานะครับไล่ตามกันมานานแสนนานอย่างตัวของคิบุซึจิมุซันอีกด้วยครับ ข้อที่2ครับที่เราจะพาไปดูกันเนี่ยก็คงจะเป็นฝั่งของเหล่าอสูรจันทราข้างขึ้นกันบ้างที่ต้องรับมือในการต่อสู้ครั้งนี้อีกด้วยถึงแม้ว่าเราจะเห็นกันบ้างแล้วนะว่าเหล่าอสูรระดับสูงหลายตนนั้นก็ได้ถูกกำจัดไปแล้วบ้างครับแต่นั่นก็เพียงแค่เป็นอสูรที่มุซันมองว่าไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรมากมายนักนั่นเลยทำให้เหล่าอสูรที่เหลืออยู่ในตอนนี้น่าจะเรียกได้ว่าเป็นเหล่าอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดที่ตัวของมุซันเชื่อใจกันเลยก็ว่าได้ครับแน่นอนว่าพวกเขาเหล่านี้ก็จะเป็นเหล่าอสูรจันทราข้างขึ้นที่แข็งแกร่งและเก่งกาจที่สุดในเหล่าบรรดาอสูรทั้งหมดทั้งมวลโดยตอนนี้ก็จะมีอสูรจันทราที่รอคอยเหล่านักล่าอสูรอยู่ก็จะมีอสูรข้างขึ้นลำดับที่4อย่างนากิเมะอสูรข้างขึ้นในลำดับที่3อาคาสะอสูรข้างขึ้นในลำดับที่2โดมะและอสูรข้างขึ้นลำดับที่1อย่างโคคุชิโบครับซึ่งเรานั้นก็ได้มีโอกาสเห็นถึงพลังของเหล่าอสูรข้างขึ้นพวกนี้เพียงแค่ตัวของอาคาสะเท่านั้นแน่นอนครับว่าทุกคนก็คงจะเห็นว่ามันน่าแข็งแกร่งขนาดไหนแล้วถ้าเป็นตัวของโดมะและโคคุชิโบที่มีอันดับสูงกว่าตัวของอาคาสะนั้นก็น่าจะเป็นอันตรายมากๆอย่างแน่นอนซึ่งในศึกการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี้เองพวกเรานั้นก็น่าจะได้เห็นความสามารถที่แท้จริงทั้งหมดของเหล่าอสูรจันทราข้างขึ้นที่มูซันนั้นก็ต่างฟูมฟักมาเป็นอย่างดีและรอคอยนะครับวันที่จะได้ล้างบางเหล่านักล่าอสูรให้หมดไปนั่นเองครับ
禰豆子も産屋敷も
ทีนี้มาถึงข้อที่ 3 ครับเราอยากจะพาเพื่อนๆชวนไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับปราสาทไร้ขอบเขตกันบ้างสำหรับตัวแปรสำคัญอีกหนึ่งส่วนนะครับที่ขาดไปไม่ได้ในการต่อสู้ครั้งนี้นอกจากคู่ต่อสู้ฝ่ายมนุษย์และฝ่ายอสูรแล้วแน่นอนว่าจำเป็นจะต้องมีเรื่องของสถานที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับและในครั้งนี้เหล่านักล่าอสูรทุกคนก็จะได้บุกไปที่รังลับของศัตรูแห่งมวลมนุษย์ปราสาทไร้ขอบเขตอันเป็นแหล่งรวมเหล่าอสูรจันทราเอาไว้นั่นเองครับแน่นอนว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะก็คงจะผ่านหูผ่านตากันมาแล้วกับฉากปราสาทอันบิดเบี้ยวนะครับกว้างสุดลูกหูลูกตาไม่ว่าดูยังไงเนี่ยก็ไม่มีท่าทีว่าจะมีทางออกเลยสักทางนะครับแถมยังออกแบบมาเนี่ยให้ดูคล้ายๆกับเขาวงกตอีกด้วยซึ่งมันก็ดีต่อฝั่งอสูรแหละครับที่จะทำให้เหล่านักล่าอสูรนั้นแยกออกจากกันและถูกเหล่าอสูรข้างขึ้นดักโจมตีได้โดยเจ้าปราสาทไร้ขอบเขตนี่เองครับเพื่อนๆสังเกตไหมล่ะครับว่ามันนั้นจะมีการออกแบบคล้ายๆกับลักษณะของปราสาทในญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมโดยจะมีการใช้ฉากกั้นห้องแบบโชจิรวมไปถึงใช้เสื่อทาทามินะครับในการตกแต่งแบบเอโดะแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วครับพวกโคมไฟและราวบันไดนั้นก็จะได้มีการตกแต่งคล้ายกับศิลปะของทางฝั่งตะวันตกอยู่เหมือนกันเหมือนกับการตกแต่งในยุคไทโชอยู่บ้างทำให้ภายในปราสาทไร้ขอบเขตนั้นดูมีความร่วมสมัยกันอยู่พอสมควรแถมเหตุการณ์ภายในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเองครับก็ได้เกิดขึ้นในช่วงยุคไทโชด้วยเหมือนกันนะทำให้การออกแบบปราสาทไร้ขอบเขตนั้นดูมีความร่วมสมัยไม่น้อยกันเลยทีเดียวซึ่งพวกพี่ๆนักล่าอสูรเขาก็เล่นโดนพามาถึงบ้านของเหล่าอสูรที่มีความลึกลับซับซ้อนขนาดนี้เราหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยจะมีแผนการรับมือยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็ต้องคอยรอติดตามชมในภาคศึกสุดท้ายนี่แหละครับที่ได้ข่าวนะครับว่าจะแบ่งออกมาเป็นไตรภาคมูวี่แทน ข้อที่4แหละครับแน่นอนว่าจะขาดตัวแปรสำคัญคนนี้ไปไม่ได้เลยแหละครับนั่นก็คือแผนการของทามาโยะนั่นเองครับอย่างที่เรารู้กันดีแหละครับว่าเธอนั้นเนี่ยกำลังร่วมมือกับทางเหล่านักล่าอสูรรวมไปถึงตัวของทันจิโร่อีกด้วยเพื่อสร้างยารักษาอาการอสูรรวมไปถึงหาทางกำจัดมุซันอยู่ด้วยครับโดยตัวของทามาโยะนั่นเองนะครับก็มุ่งมั่นในการทำงานวิจัยสร้างตัวยาเหล่านั้นขึ้นมาแบบตั้งใจซึ่งเธอนั่นเองนะครับก็จะได้ใช้เลือดของอสูรข้างขึ้นที่มีความเข้มข้นของเลือดมุซันอยู่มากเนี่ยมาทำการวิเคราะห์ครับแม้ว่าตอนนี้เราเองจะยังไม่ได้มีการเห็นแน่ชัดแหละครับว่าตัวของทามาโยะเองกำลังทำอะไรอยู่กันแน่แต่ภายในศึกการต่อสู้ครั้งนี้เราจะได้เห็นแล้วล่ะครับว่าสิ่งที่ทามาโยะนั้นเตรียมมาทั้งหมดตลอดหลายร้อยปีนั้นเธอจะได้มีแผนการอะไรเตรียมมาไว้บ้างเพื่อทำการกำราบเจ้าอสูรตนนี้ทำไมทามาโยะถึงหมกมุ่นกับการโค่นล้มมุซันขนาดนั้นและทำไมทามาโยะนะครับถึงหลุดออกจากการควบคุมของมุซันจนสามารถร่วมมือกับหน่วยพิฆาตอสูรได้เรื่องราวทั้งหมดของทามาโยะนะครับที่นับได้ว่าเป็นตัวแปรสำคัญนั้นก็จะถูกไขกระจ่างในศึกครั้งนี้อีกด้วยเช่นกันครับ
行きましょう。鬼殺隊の本拠地、産屋敷邸へ。
ถัดมาในข้อที่5นะครับกับการเตรียมตัวของทันจิโร่และผองเพื่อนของเขาครับสำหรับตัวของทันจิโร่นั่นเองเขาก็ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียครอบครัวอันเป็นที่รักน้องสาวเพียงคนเดียวนะครับที่เหลือรอดก็กลับมากลายเป็นอสูรซะงั้นจนตัวของเขานั้นได้กลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของหน่วยพิฆาตอสูรได้พบเจอกับเพื่อนร่วมทางมากมายที่พร้อมจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกันนั่นเลยทำให้พัฒนาการของทันจิโร่นะครับเติบโตไปอย่างมากไม่ว่าจะเป็นทางด้านพละกำลังของเขาหรือแม้กระทั่งปราณของตัวเขาเองที่สามารถใช้ได้ทั้งปราณวาลีและฮิโนคามิคังุระ อันมีต้นแบบมาจากปราณตะวันสุดแข็งแกร่งอีกด้วยที่หายสาบสูญไปแล้วหลังจากที่ตัวของเขานั้นได้ฝึกฝนมาอย่างยากลำบากนะครับกับเหล่าเสาหลักนั้นมันก็น่าจะทำให้ตัวของทันจิโร่นั้นพร้อมที่จะได้พบกับศึกใหญ่ที่ชี้ชะตามวลมนุษยชาติครั้งนี้ในอีกไม่ช้าแล้วล่ะครับตัวของเซนิสึอิโนสุเกะและนักดาบคนอื่นๆก็ต่างมีพัฒนาการฝีมือของตัวเองขึ้นมาแบบแกร่งมากขึ้นยิ่งการที่พวกเขานั้นได้รับการดูแลอย่างดีจากพวกเสาหลักแล้วด้วยเนี่ยรับรองแหละครับว่าฝ่ายอสูรเองเนี่ยก็คงไม่ได้ต่อสู้กับเหล่าหน่วยพิฆาตอสูรแบบง่ายๆแน่นอนโดยเฉพาะตัวของเซนิสึแหละครับที่หลายๆคนนั้นก็คงจะแอบรำคาญนะครับ character ของเซนิสึในช่วงแรกไปบ้างแต่หลังจากนี้นะครับหลังจากภาคนี้แล้วเราจะไม่ได้เห็น character แหกปากของเซนิสึในภาคนี้กันแล้วล่ะครับดังนั้นบอกไว้เลยนะครับว่าพี่แกเอาจริงงานจริงครับรอบนี้
これは絶対に俺がやらなきゃダメなんだ。
มาถึงข้อที่ 6 กันบ้างครับกับแผนการเผด็จศึกของตระกูลโอบุยาชิกิครับสำหรับตระกูลนี้นะครับถือได้ว่าเป็นจุดกำเนิดนะครับของหน่วยพิฆาตอสูรขึ้นมานะแน่นอนแหละครับว่าเป้าหมายของเจ้าตระกูลนั้นก็มีเพียงแค่สิ่งเดียวนะครับนั่นก็คือการกำราบอสูรให้หมดไปและโค่นล้มเจ้าอสูรอย่างมุซันนั่นเองครับถึงแม้ว่าทุกคนจะเห็นได้ว่าผู้นำตระกูลอย่างตัวของอุบุยาชิกิคากายะนะครับจะอ่อนแอและดูไม่สามารถทำอะไรได้ก็ตามแต่เรื่องการรวบรวมคนนะครับที่มีความสามารถและการวางแผนต่อสู้การโจมตีกับอสูรทั้งหมดนั้นก็ล้วนมาจากฝั่งตัวของตระกูลอุบุยาชิกิทั้งสิ้นครับเพราะงั้นเรื่องมันสมองเนี่ยยังไงทางตระกูลตั้งต้นนี้เองนะครับที่น่าจะเป็นหัวเรือสำคัญและมีผลมากๆนะครับต่อฝั่งนักล่าอสูรแน่นอนแหละครับว่าตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกครับว่าทางฝั่งอุบุยาชิกินั้นวางแผนอะไรกันไว้แน่เพื่อกำจัดต้นตอแห่งอสูรอย่างมุซันลงไปได้แต่ขึ้นชื่อว่าศึกสุดท้ายแล้วอย่างไงซะพวกตระกูลอุบุยาชิกิก็น่าจะต้องเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีและสร้างผลลัพธ์ที่พวกเขาคาดหวังออกมาอย่างเป็นไปได้แน่นอนครับทั้งในส่วนที่จะพาเราเนี่ยดำดิ่งลงไปดูเรื่องราวของตระกูลนี้ให้มากขึ้นหรือแม้แต่ความสามารถจริงๆนะครับของตระกูลนี้ก็จะได้โชว์ออกมาในภาคนี้อีกด้วยครับ
はじめましてだね、鬼舞辻無惨。
มาถึงในข้อที่7นะครับกับการไขความลับที่ยังคงค้างคาอยู่ในเรื่องภายในเรื่องนั่นเองยังคงมีปมความลับมากมายที่รอเปิดเผยอยู่อย่างเช่นอดีตของตัวละครนะครับอย่างอินุสุเกะที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนหรือแม้กระทั่งเหล่าอสูรข้างขึ้นที่เหลืออยู่ทำไมพวกเขาถึงได้กลายมาเป็นอสูรเรื่องราวมันเป็นแบบไหนกันแน่ที่ทำให้คนคนหนึ่งนะครับยอมแปรเปลี่ยนพวกเขาให้กลายมาเป็นสิ่งชั่วร้ายแบบนี้ได้แน่นอนว่าภายในศึกสุดท้ายนี้ปมปัญหาเหล่านั้นก็จะได้มีการเปิดเผยออกมาอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 8 ครับการต่อสู้เพื่อสะสางความแค้นของเหล่านักล่าอสูรแน่นอนแหละครับว่าเหล่านักล่าอสูรนั้นถ้าไม่ได้มีความตั้งใจที่จะกวาดล้างเหล่าอสูรนั้นก็น่าจะต้องมีประสบการณ์ที่เคยผ่านการสูญเสียมาแล้วนะครับจากเหล่าอสูรนั่นเลยทำให้พวกเขานั้นนะครับมุ่งมั่นจะมาเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยพิฆาตอสูรให้ได้ยิ่งบางคนนะครับที่มีอดีตฝังใจกับตัวตนระดับอสูรจันทราก็คงมีโอกาสยากมากๆแหละครับที่พวกเขานั้นจะได้ชำระแค้นซึ่งในศึกครั้งนี้นั่นเองนะครับเหล่าอสูรทั้งหมดก็ต้องออกมาเพื่อเผชิญหน้ากับเหล่านักดาบอยู่แล้วนั่นจึงอาจจะทำให้คนเหล่านั้นนะครับได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับเหล่าอสูรที่พวกเขาอาฆาตอยู่มันเลยทำให้การต่อสู้นะครับที่จะเกิดขึ้นกับพวกปมปัญหาต่างๆนะครับจะถูกคลี่คลายแล้วก็ระเบิดมันออกมา และน่าจับตามองมากยิ่งขึ้นครับอย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆอาจจะลองสังเกตดูก็ได้นะครับว่าใครนั้นมีความเครียดแค้นกับอสูรตนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าบางทีแล้วเราอาจจะได้เห็นอสูรเหล่านั้นจับคู่ชนแมตช์ต่อสู้กันก็เป็นไปได้ครับ
なんだこれは。
ข้อที่ 9 ชะตากรรมหลังจากนี้ของเนซึโกะแม้ว่าตัวแปรหลักๆในการต่อสู้นั้นจะเป็นเหล่านักล่าอสูรและเหล่าอสูรจันทรารวมไปถึงมุซันแล้วก็ตามครับแต่อีกคนนึงนะครับที่เป็นกำลังสำคัญให้กับตัวของทันจิโร่และพวกพ้องผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายมาได้อย่างตัวของเนซึโกะเองนะครับบทสรุปเรื่องราวชะตากรรมทั้งหมดที่เธอประสบพบเจอนั้นก็น่าจะกระจ่างให้เราได้เห็นภายในศึกครั้งนี้อีกด้วยเพราะเรานั้นจะได้เห็นว่าตัวของเธอนั้นเป็นอสูรที่มีความแข็งแกร่งแบบก้าวกระโดดมากๆทักษะฟื้นฟูร่างกายได้อย่างรวดเร็วนะครับเทียบเท่ากับอสูรข้างขึ้นถึงแม้ว่าตัวของเธอเองนะครับจะไม่ได้ดื่มกินเลือดของมนุษย์เข้าไปเลยสักนิดจนสุดท้ายนะครับเนื้อหาอนิเมะล่าสุดมันก็ทำให้เราได้รับรู้แล้วครับว่าเนซึโกะนั้นเป็นอสูรที่สามารถรอดชีวิตได้แม้จะอยู่ภายใต้แสงอาทิตย์อันเป็นจุดอ่อนเดียวของเหล่าอสูรครับนั่นเลยทำให้ตัวของเนซึโกะนั้นพิเศษมากๆและทำให้เธอนั้นกลายเป็นที่หมายปองของเจ้าอสูรท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวของเนซึโกะนั้นจะจบลงด้วยแบบไหนเธอนั้นจะมีชีวิตในฐานะของอสูรหรือมนุษย์กันแน่ศึกสุดท้ายนี้เองก็จะมีคำตอบให้พวกเราเหล่าคนดูอย่างแน่นอนครับ
よかったね。ね。
และข้อที่ 10 ครับแผนการที่แท้จริงของมูซันอย่างที่พวกเรานั้นรู้นะครับว่าเจ้าอสูรอย่างมูซันนั้นมีชีวิตมายาวนานหลายร้อยปีซึ่งนอกจากความแข็งแกร่งของเขาแล้วแผนการที่เขานั้นพยายามจะเอาชนะแสงอาทิตย์ก็ได้ดำเนินควบคู่กันมาบนเส้นทางอันนองเลือดของเขานั่นเลยทำให้ในศึกสุดท้ายนี้เองครับนอกจากตัวของเขานั้นต้องการจะกวาดล้างหน่วยพิฆาตอสูรแล้วตอนนี้อสูรที่สามารถเอาชนะแสงอาทิตย์ได้ก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกนั่นเลยทำให้ตัวของมูซันน่าจะต้องการตัวของเนซึโกะเป็นอย่างมากนะครับเพื่อที่เขานั้นจะได้กลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดตามที่หวังไว้เสียทีซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเหล่านักล่าอสูรนั้นก็คงไม่ยอมแน่ๆเพราะงั้นในศึกครั้งสุดท้ายนี้พวกเราจะได้เห็นทั้งพลังทักษะที่แท้จริงของเจ้าอสูรคนนี้กันแล้วล่ะครับว่าเขานั้นทำอะไรได้บ้างเพราะที่ผ่านมาก็แค่เห็นตัวของเขาแต่ยังไม่ได้แสดงพลังในการต่อสู้ออกมาอย่างจริงๆจังๆให้พวกเราได้เห็นสักครั้งในศึกการต่อสู้ครั้งนี้ตัวของมุซันเองก็คงจะต้องงัดทุกไม้ไม้เด็ดไม้ตายทุกไม้กันเลยล่ะครับออกมาใช้กับเหล่านักล่าอสูรอย่างแน่นอนและเดาว่าน่าจะเป็นไตรภาคมูฟวี่ภาคสุดท้ายที่มีความยาวและความมันสนุกที่สุดกันแล้วล่ะครับ
なんと醜悪な姿だ。
เอาละครับและนี่ก็คือข้อควรรู้และเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรานั้นรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ recap กันสักเล็กน้อยครับก่อนที่ศึกสุดท้ายนั้นเองจะมาถึงพอขึ้นชื่อว่าศึกชี้ชะตาแล้วการต่อสู้ที่ผ่านๆมาอาจจะเทียบไม่ติดเลยก็ว่าได้เพราะงั้นหลายๆคนเองเนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมข้อมูลกันสักนิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้สนุกสนานกับการปิดฉากตำนานของเหล่านักล่าอสูรในครั้งนี้ไปก่อนจากกันไปครับพวกเราอยากจะถามเพื่อนๆหน่อยสิครับว่าเพื่อนๆนั้นตั้งตารอชมศึกการต่อสู้ของใครในศึกสุดท้ายมากที่สุดยังไงเนี่ยถ้าเกิดใครจะมีการ spoil เนื้อหานะครับอยากจะให้ติด #spoil แล้วก็ถัดข้อความลงไปด้านล่างให้นิดนึงนะครับเผื่อที่เพื่อนๆคนไหนมาอ่านคอมเมนต์แล้วจะไม่ได้ถูก spoil ไปเลยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับฟังรับชมกันเสมอมาและเรานะขอปิดหน้าสารานุกรมเล่มนี้ลงก่อนจนกว่าจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
禰豆子の屋敷、もうすぐ見つかる。